แล้วน้องจะเอาเท่าไหร่คะ
หนูอยากได้สัก
ไหวเปล่า
หนูว่ามันก็ไม่พอค่ะพอดีหนูต้องจ่ายค่ารถค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยใช่พี่ดนพี่ปอหรือเปล่าวะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หนูชื่อเดียนะคะ
ครับครับ
พอดีหนูติดตามเพจคู่หูดูโอมานานแล้วใช่พี่ดนพี่ปอหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่เลยครับ
อ๋อใช่ครับ
พอดีหนู
ยินดีครับ
มีพระอยากให้พี่ดูอะค่ะ
ได้ครับยินดีเลยครับได้ครับ
ครับครับ ได้ครับ
เออหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพอดีพ่อบอกว่ามันแพง
อ๋อครับงั้นดูได้
นะคะ ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยอะ
โอเคพี่เปิดงั้นเดี๋ยวพี่เปิดพัดลมให้นะครับ แล้วน้องจะเอาเท่าไหร่คะ
หนูอยากได้สัก50,000นะคะ
50,000เหรอ
ไหวเปล่า
ที่จริงมันก็ไม่ได้แพงนะที่เช่าได้แต่ว่าน้องจะพอใช้หรือเปล่า
Okay.
หนูว่ามันก็ไม่พอค่ะพอดีหนูต้องจ่ายค่ารถค่าบ้านอะไรอีกค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เผื่อไปอีก10,000นะเผื่อไม่พอใช้เนาะ
โอ้โห
นะ
โอ้โหเจ้าบุญทุ่ม
คือเราต้องช่วยกันนะครับเราเป็นคนไทยเหมือนกันนะยังไงยังไงแล้วอันนี้50,000นะคะเดี๋ยวนะดูก่อนนะ
อ่า อืม
โอ้ เนี่ยเอาไปให้พ่อเลยครับ
ใช่ค่ะ
ขยันเนาะกตัญญูเนาะลูกเนี้ยน่าจะเห็นนะครับ
อ่าจริงๆแล้วถ้ามันไม่พอนะ
20,000นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ add ไลน์แล้วก็ทักมาบอกได้นะเผื่อจริงๆไม่ใช่อะไรเผื่อมีพระ ก็ส่งมาให้ดูได้
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
ครับผมส
ขอบคุณค่ะ
วัสดีครับ
อดทนเพื่อคิงแล้วคิงยังไม่อยากอีก โอ้โอ้โอ้ปอคิงยังปอคิงยัง หาหมดพลัง